มาดูท่อนโซโล่ครับเพลงนี้เริ่มต้นด้วยสาย 6 นะครับ ช่องที่ 8 hammer on มา 11จากนั้นลงมาสาย 5 ช่องที่ 10 hammer on มา 11 สาย 4 ช่องที่ 10 hammer on มา 13 สาย 3 ช่องที่ 12 มา 13 สาย 2 ก็จะเป็นช่องที่ 13 hammer on มา 16สไลด์ไปถึงช่องที่ 20 แล้วก็สไลด์ ตัวเดิมมาช่อง 20 เดิมครับ เป็นขนาดนี้ยากนิดนึงครับ มาสาย 1 ช่องที่ 18 สองครั้ง ก็ซ้ำตัวเดิม8 2ช่องที่ 20 3ช่องที่ 20 19ลงมาสาย 2 ช่องที่ 16 hammer on 18 3ช่องที่ 15ต่อไปก็ตอนมาที่ 12 ของสาย 3 13 15 สาย 4ช่องที่ 12ขยับมาช่องที่ 13 15 ที่มาใส่ 5 ช่องที่ 13 on มา 15 4 ช่องที่ 13 on มา 15 สไลด์มา 17 ลงมาใส่ 3 ช่องที่ 15 hammer on มา 17 ใส่ 2 ช่องที่ 16 นะครับ จะเริ่มมาจากจุดก่อนนะนี่ แล้วถึงขึ้นมาใส่ 5จากนั้นลงมาใส่ 1 ช่องที่ 16 อีกครั้ง 15 2 ครั้ง 6 สไลด์มาช่องที่ 18 ใส่ 2 ช่องที่ 18 ครั้งที่ 2 ดัน ถอยมาช่องที่16 สองครั้ง15แล้วก็มาช่องที่16แต่นี้ถอยมาช่องที่15 hammer on 15 16 15ขึ้นมาสาย3ช่องที่15 16 18ดันเสียง สาย2ช่องที่16 18ดัน คลายลงมาแล้วถอยมาช่องที่16 hammer on มา18ตัวนี้จะเป็นยากที่หนึ่งตัวนี้เป็น ลูก hammer on กับ pull off 16 18 16สไลด์ถอยหลังมาช่อง15 hammer on 16 15จากนั้นก็ถอยมาช่องที่13 hammer on 15 13จะเป็น แบบนี้นะครับ ขึ้นมาสาย3ช่องที่10 15 15 13 12 hammer on มา13 2ขึ้นมาสาย4ช่องที่15 pull off มา13 12 hammer on มา13สไลด์ถอยหลังมาช่องที่10 hammer on มา12 pull off มา13 hammer on มา12 pull off มา10สไลด์ถอยหลังมา9ขึ้นมาสาย5ช่อง12นี่ ยากนิดนึงครับ ตรงนี้ขึ้นมาเลยครับ15 13 12ขึ้นมาสาย4ช่องที่10 15 13 12แล้วก็ hammer on มา13 2สไลด์ถอยหลังมา10 hammer on มา12สไลด์ถอยหลังมา9ขึ้นมาสาย5ช่องที่10เป็นประมาณนี้ จากนั้นขึ้นมาสาย6ช่องที่12ครับ on มา10 12 10มา12ครับ สาย5ก็เหมือนกัน10 12ลงมาสาย4ก็10กับ12สไลด์มา14 3ช่องที่12 on มา14 2ช่องที่12 13 15แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่12สาย2ที่13สาย1ช่องที่15เป็นแค่ ยากนิดนึงครับ เอามาดูท่อน outro ครับแต่ถ้าเล่นตามเสียงเมโลดี้เลยครับเริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่15ซอย14 15จากนั้นขึ้นมาสาย3สไลด์มาถึงช่องที่14 12 11จากนั้นก็ เหมือนเดิมครับ5 14 15สาย3ช่องที่14 12 11 12 14แล้วมาดันสาย3ช่องที่12จากนั้นลงมาสาย2ที่15ครั้ง ชอบ4 15สาย3ช่องที่14 12 11แล้วมา17 19 7 9ถอยมาช่องที่16 7 19 20 12 5แต่นั้นก็ถอยมาที่12 10 15 12 17สาย1 19 17แล้วมาดันสาย2ช่องที่17ถอยมาช่องที่16 17 19 20ถอยมาช่องที่12 15 5ถอยมาช่องที่12ลงมาสาย1ช่องที่15 14 12 10มาช่องที่12ไล่มาถึงช่องที่17ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ